เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์จตุรงเพ็งรล,ะละพัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรจังหวัดศรีสะเกดพรรคเพื่อไทยต้องขอบคุณท่านประธานนะครับวันนี้เราได้และรายงานได้พิปายรายงานความคืบหน้าในการดําเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศของอนัฐนูนมาตรา270ในเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายนท่านประธานครับผ่านไปยังท่านคณะผู้มาชี้แจงผมเองได้ ดูแลและก็เฝ้ามองในเรื่องของปฏิรูปในข้อที่7คือด้าน,นสาธรารณสุขมาโดยตลอดทุกครั้งที่มีการเข้าทุกสามเดือนผมจะพิปัยและดูถึงความคืบหน้าในการปฏิบัติงานแล้วก็ติดตามวันนี้มีการเพิ่มมาก็คือปฏิรูปทั้งหมดมีสิบด้านที่รายงานมานั้นมีแค่สามด้านที่ได้รับความคืบหน้าคือด้านที่สี่ด้านที่ห้าด้านที่แปด ประเด็นด้านที่4ี่คือเรื่องของปฐมภูมิที่สองคือเรื่องแพทย์แผนไทยแ,แพทย์ทางเลือกและสุดท้ายคือด้านสุขภาพอีกเจ็ประเด็นไม่มีความคืบหน้าเลยทั้งที่ประเด็นที่สิบคือเรื่องหลักประกันสุขภาพนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ไม่เห็นเขียนเลยครับกฎหมายที่ท่านทําบอกว่าจะมีการปฏิรูปนั้นมีทั้งหมด14ฉบับบัดน,นี้สําเร็จไปแค่หนึ่งฉบับคือกฎหมายหลักประกันสุขภาพและ แหล่งเงินสาหรับคนต่างชาติซึ่งถือว่าอีกสิบสามฉบับยังไม่ได้ทําหรือว่าทําแล้วแต่ยังไม่เห็นผลงานต้องฝากเรียนถามคณะด้วยว่าไปถึงไหนแล้วข้อที่หนึ่งข้อที่สองต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ยเราท่านนายมตรีได้บอกว่าเรื่องของการรักษาพยาบาลต่อไปเราสามารถเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้พี่รองประยาชนสามารถเข้าได้ทุกที่ เรื่องนี้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยเขาอยากเห็นเขาฝันว่าเมื่อไหร่จะเป็นจริงสักทีเพราะพี่น้องประชาชนไม่มีโอกาสเข้าโรงพยาบาลที่ตามบัตรเนี่ยตลอดละครับบางครั้งเจ็บป่วยศักยภาพไม่ถึงต้องมาขอใบส่งตัวนี่คือประเด็นที่หาไม่ได้ก็ต้องจ่ายเงินเองเพราะฉะนั้นจะเรียนถามว่าท่านเตรียมความพร้อมรองรับนะครับ บุคลากรการบริหารจัดการงบประมาณกองทุนทั้งสามกองทุนเพื่อรองรับในการปฏิรูปในข้อที่สิบคือบริหารจัดการเรื่องประกันสุขภาพแล้วหรือยังในคณะอนุกรรมธิการกระทรวงรสาธารเรื่องประกันสุขภาพโดยมีท่านนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์เป็นประธานมีท่านละองติยาภัยรัตน์มีท่านคุณหมอโอชิตแลวก็สมาชิกสภานวตรรอีกหลายท่านกรรมธิการได้พิจารณาและมีความเป็นห่วงใยเรื่องนี้อย่างมาก ข้อที่หนึ่งก็คือถ้าเรายังไม่ได้เตรียมความพร้อมรองรับเนี่ยผมเป็นห่วงและกังวลอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนจะเสียเวลาเสียโอกาสในการไปเข้าโรงพยาบาลที่ยังไม่มีความพร้อมผมจะเล่าให้ฟังท่านประธานผ่านไปยังคณะผู้มีชี้แจงครับอันดับที่หนึ่งก็คือถ้าไม่มีประวัติเชื่อมโยงของโรงพยาบาลขณะนี้โรงพยาบาลหมหาวิทยาลัยเนี่ยมีแอปพลิเคชัน ในการเชื่อมโยงในการนัดหมายในการรักษาคนไข้ตามมาอะไรต่างต่างเนี่ยเขามีโรงพยาบาลในสงสาสุขไม่ว่าจะเป็นทางกรมการแพทย์ผมเชื่อว่ากําลังดําเนินการอยู่แต่โรงพยาบาลในของสํานักงานประหลัดที่อยู่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปไปถึงโรงพยาบาลชุมชนและหลอกพอสตออยังไม่มีแอปพลิเคชันในการเชื่อมโยงหรือระบบที่เป็นแอปกลางในการเชื่อมโยงบุคลากร,กรว่า ท่านสามารถกดปั๊บชื่อคนนี้มีการรักษาที่ไหนมีโรคประจำตัวยังไงเคยทำอะไรมาแล้วบ้างเชื่อมโยงตั้งแต่ p r ม m a r y t e r t ร a เชี่และ s e ก o n d เร y ี e เ t i a r y ชล r ี่แคจนถึงมหาอะไรรวมพื้นฐานเนี่ยหรือยังเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับท่านต้องรีบไปดูเลยนะครับว่าทำยังไงถ้าพี่น้องไม่สามารถเชื่อมโยงได้เนี่ยไปถึงเขาไม่มีการเลือกครับว่าบางครั้งโรงพยาบาลเต็มคุณหมอนี่แหละท่านจะเหนื่อยแล้วท่านจะตรวจคนไข้จัก หนาทีอาจจะต้องเหลือแค่สนาทีสนาทีเพราะว่าคนไข้ก็จะออกันไปเพราะไม่มีการนัดหมายประชาชนก็ไม่รู้อีกว่าโรงพยาบาลนี้ว่างเขาสามารถเข้าไปได้และคุณหมอเองก็ต้องมาถามประวัติตั้งแต่เริ่มจนจบเพราะฉะนั้นการสําคัญก็คือการจัดทําแอปพลิเคชันเชื่อมโยงทั้งโรงพยาบาลทั้งหมดนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองท่านเตรียมบุคลากรหรือย,อยังแพทย์ที่อยู่ขณะนี้เนี่ย มีอยู่สองส่วนที่ผมจะนําเรียนท่านประธานผ่านไปยังคณะบรรยุท์ที่มีโอกาสจะมาช่วยได้คือที่หนึ่งคือแพทย์ที่ท่านเพิ่งเกษียณอายุราชการใหม่ๆท่านพอจะทํางานได้ถ้าท่านอาสามาทํางานท่านสามารถชวนดึงกัมาทํางานในส่วนของเชื่อมโยงในโรงพยาบาลเอกชนหรือในส่วนของโรงพยาบาลรัฐบาลในช่วงของเวลาที่นอกเวลาเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้มีการรักษาเชื่อมโยงได้ข้อที่สอง ยุคเนี้ยบริหารจัดการที่โรงพยาบาลเนี่ยเราบริหารจัดการแบบคอนเส็ชนัลตอนนี้เป็นดิจิทัลเราต้องการบริการที่ผ่านในแบบทันสมัยสมัยใหม่นักบริหารมืออาชีพต้องเข้าไปนะครับแพทย์บางท่านต้องรับภาระทั้งการตรวจแล้วก็ไปนั่งเป็นรองแพทย์เพราะฉะนั้นบุคลากรตรงนี้มีจำนวนหลายร้อยคนที่อยู่ตามโรงพยาบาลต้องเสียสละหลายอย่างถ้าท่านมีนักบริหารอาชีพเข้าไปข้อที่ห้าท่านพูดถึงเรื่องแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ดังก็มานิดเดียวเข้ามาชี้แจงนะครับแต่ที่สําคัญคือลูกหลานที่จบท่านประธานครับไม่ได้บรรจุถ้ามีเข้าบัญชีจบในส่วนของสาสุขก็จะได้บรรจุแต่ก็คิวยาวมากคนที่จบทางหมหาวิทยาลัยอื่นๆที่จบไม่ได้บรรจุไม่ได้ขึ้นชื่อแล้วก็ไปเป็นลูกจ่างรายลายเดือนตอนนี้ให้เป็นลายคาบแล้วยิ่งยุคโควิดที่เป็นรายคาบ น่าเป็นห่วงท่านต้องเยียวยาบุคลากร,กรที่เป็นลูกหลานเราไม่เฉพาะแพทย์แผไนไทยผมว่าทุกภาคส่วนที่เป็นบุคลากรสาธารณสุขท่านต้องดูแลเขาเป็นลําดับต้นๆเพราะนั่นคือชีวิตอย่าลืมนะครับความรู้น้อยจนเจ็บยากจนวงจรนี้ต้องตัดวงจรที่ไม่ดีเนี่ยนะครับถ้าเขาจนเขาเจ็บเขามีความรู้น้อยเ็าวนอยู่งี้ท่านแก้ไขเขาหรือย,อยังกองทุนสามกองทุนกองทุนประกันสุขภาพแห่งชาติขณะน,นี้ปี2500 หกสิบสามได้รับเงินเหมาจ่ายรายหัวเนี่ยสามพันหกร้อยบาทสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบสามบาทเพิ่มไปตรงนี้ท่านบริหารจัดการท่านบอกจะเพิ่มอีกประมาณหกโลกต่างๆ่านเนี่ยท่านทาได้ถึงไหนอย่างไรผมพูดตลอดเรื่องการจัดการในเรื่องของเงินในเรื่องของการป้องกันป้องกันเนี่ยคือการรักษาเนี่ยเงินเม็ดเงินลงไปไม่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสาคนจริงๆงต้องให้เยอะกว่าน,นี้เพราะการป้องกันจะประหยัดเงินในการรักษามากมาย การที่พี่น้องประชาชนไม่ต้องไปยรงพยาบาลพระเจ็บป่วยหมอรถไปทั้งคันเนี่ยการป้องกันดีที่สุดทําไปถึงไหนแล้วนะครับนี่คือเรื่องที่อยากจะบอกพี่น้องนะครับว่าประชาชนว่าเขารออยู่ว่าถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมในการรองรับในเรื่องที่ผมได้กล่าวถึงนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการจ่ายเงินการเชื่อมโยงสามกองทุนเนี่ยกำจัดความเหลื่อมล้ำไปได้มากน้อยแค่ไหนสามกองทุนนี้ มาถึงเขาคีย์ข้อมูลสามารถเช็คได้เลยว่ามีประกันแบบไหนแบบไหนแต่ก็มีอีกประกันหนึ่งซึ่งจะช่วยประหยัดงบมานคือประกันเรื่องของประกันภัยของสุขภาพกับบริษัทประกันภัยต่างๆแต่พี่น้องประชาชนเขาจะไปรู้ยังไงว่าเขามีเขาต้องมาแจ้งเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงข้อมูลตรงนี้ท่านไม่สามารถกดได้เพราะยังไม่มีระเบียบข้อมูลถ้าจะต้องแก้กฎหมายแก้ระเบียบปฏิบัติ ให้สามารถโชว์ได้ถึงทั้งสี่กองทุนแล้วก็มีประกันภัยให้ใช้เงินที่เขาลงเรื่องประกันภัยก่อนโดยเฉพาะเรื่องนักเรียนนักเรียนกลุ่มใหญ่เลยครับปรากฏว่าไม่ได้ใช้เงินที่ประกันภัยเอาเงินเก็บไปเปไ็นรายหุปีเนี่ยอะไรหัวก็มาใช้สาสิบบาทแทนที่พวกเราจะได้สเตปเงินให้กับหน่วยงานอื่นๆกลับมาต้องเสียไปกับทางด้านประกันภยัยซึ่งต้องฝากพี่น้องว่าตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ อ m มเมอร์เจนซีท่านได้ดูหรือย่างรับว่าอิมเมอร์เจนซีขณะนี้เนี่ยมีเรื่องเดือดร้อนปั๊บมีรถของหน่วยเอกชนต่างๆเข้าไปช่วยเป็นการดูแลแต่การดูแลตรงนี้ท่านเสริมความแข็งแกร่งในเรื่องความรู้อุปกรณ์ให้ทันสมัยให้ทันเหตุการณ์มากน้อยอย่างไรถ้าเสริมให้เขาได้รวดเร็วเท่ากับเซฟชีวิตคนไทยไปได้ไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วย หรือพิการรูปบาดเหตุก็จะลดน้อยลงการสูญเสียโอกาสตายเสียชีวิตก็ลดน้อยลงนั่นคือความผาสุกข,ของพี่น้องคนไทยที่อยากให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจึงนําเรียนว่าวันนี้การปฏิรูปทั้งหมดเนี่ยหครั้งแล้วครับผมติดตามดูทุกครั้งแล้วก็พยายามจะดูว่ามีความคืบหน้าอย่างไรความคืบหน้าแทบจะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยหรือว่ามีก็ แค่สามในสิบกฎหมายก็ช้าดังนั้นครั้งหน้าอีกสามเดือนจะมีความคืบหน้าอย่างไรช่นช่วยตอบนะครับว่ามีความเตรียมพร้อมในเรื่องต่างๆที่ผมได้อภิปรายไปได้อย่างซึ่งนับว่าจะเป็นคุณประโยชน์คุณประกันให้กับพี่น้องประชาชนยิ่งยุคนี้ยุคโควิดไปโรงพยาบาลก็ยากและต้องไปออก,กันเหมารถไปทั้งวันไม่ได้ตรวจหรือตรวจแน่นแต่ท่านมีแอปพลิเคชันเชื่อมโยงเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากพนันวันนี้ว่าจะเป็นความโชคดีหรือว่าความ ภูมิใจที่พวกเราจะททำงานให้กับพี่น้องประชาชนคนยากจนโดยเฉพาะกองทุนเนี่ย47ล้านคน30บาทเนี่ยรวมทั้งทั้งหมด60ล้านคนเนี่ยให้มีการแก้ไขปัญหานะครับการไรรูปเรื่องสาสุขอยากเห็นความคืบหน้าให้มากกว่านี้ขอขับคุณท่านประธานครับ